สวัสดีครับ อยู่กับช่องช่างติ๊กโมเดลนะครับ แล้ววันนี้ก็ มาอัปเดตดูเจ้าหัวลากกันนะครับ ว่าผมทำได้ถึงไหนแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง จะขึ้นหัวแล้วนะครับ หัวเก๋งของเขาครับ ตัวนี้น่าจะเป็น หัว ของ 360 นะครับ แต่ผมจะแปลงหน้าเป็นจิก้านะครับ ก็ คัสซีล้อก็ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำมาหลายวันแล้วพอดีไม่ค่อยมีเวลา ผมทำกลางคืนแล้วครับทำ น่าจะ นานอยู่นะครับหัวลากคันนี้ เพราะว่าโรเบตอะไรยังไม่ได้ทำเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนใบคัตเตอร์ก่อนนะครับ ก็งานของผมก็เป็นงานกระดาษนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ว่าเป็นกระดาษแบบไหนก็นี่ครับกระดาษประมาณนี้นะครับ นี่นะครับกระดาษแข็งนะครับ นี่ครับ ผมซื้อไว้เมื่อ 5 ปีก่อนครับแผ่นละ5 บาทครับตอนนั้นครับสั่งตัดมา แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับนี่ครับ กระดาษแข็งนะครับ คัสซีผมก็ใช้ประกบกันนะครับ2 อันนะครับ นี่นะครับมันก็จะแข็งแรงนะครับนี่ประกบกันนะ แข็งแรงมากครับ เล่นในดิน แห้งนะครับ แต่โดนน้ำไม่ได้นะครับ กระดาษนี้ ผมขอเปลี่ยนใบคัตเตอร์ก่อนนะครับ อันนี้ช่อง อันนี้ผมตัดไปแล้วนะครับ เป็นกระจกหน้าครับเอาไว้ใช้ เอากระดาษสีดำมาทาบนะครับอันนี้เป็นกระจกนะครับ นี่ครับจะมาตัดอันนี้ดูนะครับ ก็สำหรับใครที่รู้แล้วก็ ดูนะครับสำหรับใครยังไม่รู้ก็งานของช่างติ๊กนะครับ จะไม่มีการพ่นสีเลยนะครับ จะเป็นงาน ตัดแปะกระดาษใส่ล้วนๆนะครับกระดาษสีนะครับ จะไม่มีงานสีมาปนเลยนะครับ เหมือนเป็นงาน ตัดแปะนะครับมันไม่ใช่แผ่นทัสวูดนะครับ มันเป็นกระดาษพ่นสีไม่ได้ครับเราก็ต้องทำประมาณนี้นะครับ นี่ครับเป็นรูปร่าง ถ้าเป็นวิกเตอร์ครับมันจะมาแบบเป็นพวกวิกเตอร์เป็นพวกเมกานะครับเขาจะเป็นมาแบบยาวตรงเลยครับถ้าเป็น360เขาจะงอตรงนี้นิดนึงนะครับโค้งตรงนี้นิดนึงนะครับประตูนะครับสังเกตดูดีๆนะครับไม่เหมือนกันนะครับฝาประตูข้างนี้นะครับ ก็ผมทำแต่กลางคืนครับทำวันละ ไม่ถึงชั่วโมงครับเพราะว่าไม่มีเวลาจริงๆครับกลางวันก็ทำงานกันนะครับ ก็จะช้าหน่อยนะครับ FC ก็รอกันด้วยนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าผมมีงานอื่นด้วยไม่ได้ทำงานไม่ใช่ทำโมเดลอย่างเดียวนะครับ ผมทำงานประจำด้วย นี่นะครับประมาณนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งก็ตัดเหมือนกันนะครับ ดูเหมือนง่ายครับ แต่ไม่ง่ายครับ นี่น้องชายผมอยากทำบ้างครับอยากลองดูครับเพราะให้ทำไปก็ ทำไม่ได้นะครับเป็นว่ายากมากเลยครับ มันไม่ใช่งานพ่นสีครับ แบบนี้เราต้องทำให้เนียนก่อนแล้วก็ค่อย ให้มันได้ระดับก่อนครับ แล้วค่อย ก็มีคลิปที่ผม แปะกระดาษให้ดูนะครับ อยู่ใน EP นี่นะตอนนั้นตอนที่ผมทำ หกล้อดำครับวิกเตอร์ตอนนั้น ประมาณ EP 3หรือเปล่าตอนนั้น ก็ไปย้อนดูได้นะครับ ตอนไปแปะกระดาษสีลงแบบไหนแบบไหนก็ ดูกันได้นะครับ ถ้าใครอยากทำตามก็ ทำได้เลยนะครับ ก็เห็นขอกันเข้ามาเยอะครับ อยากเห็น จิก้าครับ ก็เลยเอามาทำเป็นเทรลเลอร์เลยนะครับ น่าจะสวยดีนะครับ อันนี้เป็นสีเขียว สีเขียวแก่หรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่อยากให้มันซ้ำสีกัน ก็เลยใช้ทุกสีครับ ก็กระดาษ ซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปครับ ร้านเครื่องเขียนครับ แล้วเราก็นำมาเคลือบก่อนนะครับ นำมาเคลือบกับแผ่นสติกเกอร์นะครับ ทำเองหมดทุกอย่างนะครับ ยกเว้นล้อนะครับ ล้อไม่ได้ทำเองนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนหัวอะไรก็วางระดับไว้ได้เรียบร้อยแล้วครับ เหลือแค่ติดตั้ง แต่ผมจะแต่งหน้าแต่งตาให้เขาก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะประกอบลงครับ ผมจะ นี่ครับ ได้ทรงยังครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เพราะว่าพวก 360 นะครับล้อเขาจะยกสูงประมาณนี้นะครับ ล้อเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ เป็นหัวลากครับอันนี้ ก็รอติดตามด้วยนะครับ ว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ ก็เอารถไถมาให้ดูด้วยนะครับ ว่าแต่งล้อให้เขาประมาณไหนนะครับ นี่นะครับ จัดหม้อก๋วยเตี๋ยวให้เขาครับ แล้วก็กระจกนาซานะครับ ก็เรารู้กันอยู่ครับคันนี้ครับ ใช้งานมาตั้งแต่เปิดช่องเลยนะครับ คันนี้เขาอยู่ด้วยมานานครับ ก็จัดล้อให้เขาหน่อยนะครับ ก็ยังเหลือไฟข้างบนแล้วก็จัดให้เขาอีกตรงนี้ กระจกนาซาก็ดูหล่อขึ้นนะครับ ดูหล่อดีเหมือนกันครับหม้อก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้ครับ โอเคเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็มาให้ดูกันนะครับ ว่าผมทำไปถึงไหนแล้วนะครับ ว่าหัวลากนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำครับ <laughs> อาทิตย์หนึ่งได้ประมาณนี้นะครับ งานประจำด้วยครับ พอดีมีงานเข้ามา นี่ครับทำตอนกลางคืนครับ เล็กๆน้อยๆจริงๆครับ เวลาไม่ค่อยมีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณ FC ครับที่รับชมกันนะครับ ขอบคุณจริงนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างติ๊กมาเดียวนะครับ ขอบคุณครับคอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันครับ ตลอดมาในช่องนี้ครับ ก็จะสร้างผลงานให้ FC ดูกันต่อไปนะครับ มาดูติดตามหัวลากคันนี้ไปด้วยนะครับ ก็ยังไงก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างติ๊กมาเดียวด้วยนะครับ อย่าลืมตามต่อกันคลิปหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ